กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุคู่สุคนเนาะพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยนะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะว่าพี่น้องผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเนาะตอนนี้ผู้ข้ากำลังเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่างพี่น้องเจ้าขาขึ้นแบบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าผู้ข้าได้สอนเฮ็ดงานขันบักเบ่งหลายอันแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งละเอียดคักปานใดเพราะว่าลงคลิปขันบักเบ่งไปหลายคลิปแล้วเนาะมื้อนี้ผู้ข้าสิมาเฮ็ดขันบักเบ่งนาคเกี้ยวเจ้าค่ะขันบักเบ่งนาคเกี้ยวผู้ข้าเห็นใน TikTok พี่น้องเจ้าขาเห็นมาใน TikTok เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันงามดีนะแล้วบัดนี้ผู้ข้าสิลองมาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิงามคือของเขาเจ้าบ่เนาะพี่น้องเจ้าขาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะเจ้าค่ะนี่เนาะพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็สิเฮ็ดให้เบิ่งแบบคร่าวๆเนาะเจ้าค่ะอันนี้ก็บ่ได้ยากเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาพับแบบนี้ธรรมดาเนาะเจ้าค่ะกีบขันบักเบ่งซับว่างเนาะเจ้าค่ะเฮาเฮ็ดทั้งเบิด8ทิศเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาเฮาก็ซับว่างไปเนาะซับว่างไปซับว่างมาเรื่อยๆเจ้าค่ะเฮาสิบ่เรียงกัน8เด้ให้เป็นชั้นละ4นะพี่น้องเห็นบ่เฮาใส่ตัวนี้แล้วบัดนี้ตัวนี้เฮาบ่ใส่เฮาสิซับมาตัวพี่เลยเนาะพี่น้องเจ้าขาเนาะบัดรอบต่อไปเฮาจังใส่ตัวนี้เนาะซับว่างไปเรื่อยๆคือผู้ข้าเคยเห็นหั่นแหละเจ้าค่ะ FC บางคนเพิ่นก็ได้เบิ่งแล้วเนาะบางคนเพิ่นก็สิบ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเจ้าขาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้ในคลิปของผู้ข้าลงเนาะขันบักเบ่งประยุกต์เนาะเจ้าค่ะพิมพ์ไปว่าขันบักเบ่งประยุกต์เนาะขันบักเบ่งทรงเครื่องอีกอันนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ซับว่างไปเรื่อยๆเจ้าค่ะภาพกันง่ายๆแบบนี้แหละเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาอันนี้เฮาเฮ็ดขันบักเบ่งค่อนข้างที่สิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะค่อนข้างที่สิใหญ่2 4 6 7 2 4 6 8นี่เห็นบ่เฮาใส่ตัวนี้แล้วเมื่อกี้แทนที่เฮาสิมาใส่ตัวนี้ต่อบ่พี่น้องเจ้าขาขั้นมาตัวนี้เลยเจ้าค่ะเนาะซับว่างไปซับว่างมาซับว่างไปซับว่างมาแถวละ4กีบว่าง่ายๆซะพี่น้องแถวละ4กีบเจ้าค่ะ6 8พอมันครบแล้วบัดนี้พอมันครบแล้วเฮาก็เริ่มแถวต่อไปบัดนี้เฮาก็ซับว่างคือกันนี่อันแถวนี้8กีบเนี่ยบอกพี่น้องแถวนี้8กีบแถวนี้มา7เฮาก็มาใส่นี่ให้ครบ8แถวนี้ก็8อยู่แล้วพอเฮาซับว่างบัดนี้เฮาใส่ตัวนี้แล้วเฮาก็มาใส่นี่ต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อความมันนะอันความอันอันความอันไปเรื่อยๆพี่น้องเจ้าขาเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆความยาวพี่น้องบ่ต้องถามผู้ข้าเด้อว่าจักกีบผู้ข้าเอาตามความสวยงามเลยพี่น้องเจ้าขาบ่มีผิดบ่มีถูกเนาะเจ้าค่ะแล้วก็ผู้ข้าก็บ่ได้นับเพราะบางเทื่อเนาะว่าจักกีบจักกีบบางอันก็บ่จำหั้นนะมี FC เพิ่นมาถามว่าเฮ็ดจักกีบจักกาบโอ้ผู้ข้าก็จำบ่ได้เพราะว่าผู้บางเทื่อผู้ข้าก็บ่ได้นับผู้ข้าเอาตามสวยงามเลยพี่น้องเจ้าขาเนาะอันนี้มันเป็นขันบักเบ่งประยุกต์พี่น้องสิเว้าอะไรก็ได้เนาะถ้าขันบักเบ่งใหญ่แบบนี้พี่น้องเฮาเฮ็ดไปนี่เฮาก็คือไปไหว้พญานาคได้เลยได้ไปไหว้พญานาคได้เลยแทนบายศรีก็ได้เจ้าค่ะ แทนบายศรีก็ได้เนาะ ขันหมากเบ็งนาคเกี้ยว บ่ฮู้ว่าเฮ็ดออกมาสิงามหรือบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าขอออกตัวก่อนเด้อว่าผู้ข้าเฮ็ดเทื่อแรก เห็นเขาเจ้าเฮ็ดในติ๊กต็อกมันงามพี่น้องเจ้าขา ผู้ข้าก็เลยสิลองมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะ และอีกอย่างใบตองที่ใช้มื้อนี้เป็นใบตองกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเจ้าขา เป็นใบตองกล้วยน้ำว้าเจ้าค่ะ บ่แม่นใบตองกล้วยตานีเด้อ อาจสิบ่ได้สวยงามคือใบตองกล้วยน้ำว้าเนาะเจ้าค่ะ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง อันนี้เฮาอยากซ้าเด้พี่น้องเจ้าค่ะ โอ้ย คือวางยากอะ อยากซ้า 2 4 6 8 10 12 14 15 2 4 6 8 10 12 14 15 ว่าสิเอา 16 แถวละ 16 มันสิเป็นแนวใดบุนี่ แม็กก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ไผอยากอันเฮ็ดงานใบตองนี่ ซื้อแม็กดีโลดเด้อพี่น้อง 100 กว่าบาทก็ซื้อโลด แม็กเอาดีๆโลด เวลาเฮาเย็บจะง่าย บางคนที่ว่าเพิ่นเย็บเนาะ เพิ่นก็ถามมาว่า ใช้แม็กยี่ห้อหยังหั้นนะพี่น้อง ใช้แต่ยี่ห้อแม็กนี่แหละ เว้าพื้นลูกแม็กก็ได้ อันเว้าพื้นตัวเย็บกระดาษ ถ้าเป็นยี่ห้อแม็กมันจะดีพี่น้องเจ้าค่ะ จะเย็บง่าย 2 4 6 8 10 12 14 15 16 งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งถ่าชมตอนแล้วเลยเนาะ ตอนที่เฮาขึ้นพญานาคเลยพี่น้องเจ้าค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ตอนเฮ็ดพญานาคเกี้ยวเลยเจ้าค่ะ นาคเกี้ยวกับฐานตัวนี้จะเป็นอันเดียวชิ้นเดียวกันเลยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ เนาะ พี่น้องเจ้าค่ะ พอเฮาได้ขันหมากเบ็งเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะมาขึ้นโตนาคกันเนาะเจ้าค่ะ โตนาคนี่สิใช้ลวดยาวนิดนึงเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ เพราะว่าผู้ข้าสิเอาโตนาคกับโตตีนหมากเบ็งนี่ใช้ตัวเดียวกันเลยเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ก็คือใช้ลวดเส้นใหญ่เนี่ยนิดนึง มีความแข็งแรงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าบ่ฮู้เด้อเบอร์หยังพี่น้อง และก็ขันหมากเบ็งนี่ถ้าสิมีคนถามมา ผู้ข้าเฮ็ดทั้งเบิด 18 ชั้นเด้อเจ้าค่ะ 18 ชั้นเรียงลงมาแนวนี้เนาะเจ้าค่ะ ทั้งเบิด 8 ทิศ 18 ชั้นเนาะเจ้าค่ะ เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดหงอนนาคเลยเนาะเจ้าค่ะ หงอนนาคก็ม้วนเป็นนิ้วบายศรีเจ้าค่ะ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีธรรมดา ซุบเข้าไปเลยเด้อเจ้าค่ะ ซุบเข้าไปกับลวดเนาะ จังจากแม็ก แม็กแล้วเราก็เริ่มเปียลงมาเลยเด้อเจ้าค่ะ อันนี้ใบตองกล้วยตานีค่อนข้างที่จะมีความกรอบพี่น้องเจ้าขาเปียลงมาแนวนี้เด้อ ไผที่ใช้ใบตองกล้วย น้ำว้าว่าพิษพี่น้องไปว่ากล้วยตานีกล้วยน้ำว้าค่อนข้างมีความกรอบพี่น้องเพราะว่าผู้ค้าตัดมาสดๆแล้วก็ไม่เฮ็ดเลยเนาะที่จริงถ้าเฮาใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าเฮาต้องทิ่มไว้จะประมาณ20นาทีนะพี่น้องเนาะตัดมาแล้วก็ผึ่งลมไว้นะพี่น้องเจ้าขา ก็คือว่าตัดมาแล้วอย่าฟ้าวเฮ็ดจะประมาณ20นาทีจังเอามาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาไม่เฮ็ดเลยใบตองจะค่อนข้างมีความกรอบบ่ ครอบแคบครอบแคบพี่น้องได้ยินบ่นี่เสียง พอเฮาได้หงอนนาคแนวนี้แล้วเนาะพี่น้องเจ้าค่ะต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดปากของนาคเนาะเจ้าค่ะกับเปียแบบนี้เนาะผู้ข้าได้เปียไว้แล้วเนาะเจ้าค่ะเปียแบบนี้2ชิ้นเนาะเจ้าค่ะ ความใหญ่ความน้อยก็คือว่าชิ้นนึงนี่สิยาว1 2 3 4แถวชิ้นนึง3แถวเนาะเจ้าค่ะประมาณแบบนี้เปียไว้เปียลักษณะคือกันกับยอดเลยเด้อเจ้าค่ะแล้วก็ใส่ลวดไว้ทางในคือกันเนาะเจ้าค่ะหลังจากนั้นก็เอาวางไว้แนวนี้เจ้าค่ะ เอาตัวยาวที่4แถวนะวางลงไปเจ้าค่ะ วางลงไปแล้วก็ใส่แม็กเฮาแม็กจ้า แม็กก็สิอัดบ่เข้าดอกพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าใบตองหนาแฮง เนาะหลังจากนั้นเราก็ใส่ใบตองห่อ ลงมาแนวนี้เจ้าค่ะ ดึงให้แน่นเด้อจ้า ดึงให้แน่นแล้วก็แม็กจ้ะ แม็กข้างหน้าข้างหลัง บ่ต้องย้านเปลืองแม็กเด้อพี่น้องเด้อแม็กลงไปโลด แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือปากตัวนี้3แถวเด้อนี่1 2 3นี่ อันนี้ให้หันหน้าเข้าหากันนะนี่พี่น้องหันหลังออกมาหาหน้าเฮา หันหลังออกมาหาหน้าเฮาหันหน้าห้อยเปียนี่เข้าไปหากันเนาะ แล้วก็แม็กเจ้าค่ะ แม็กแล้วก็ห่อลงมาคือกันเจ้าค่ะ ใบตองก็อยากแตกพี่น้องเอ้ย อยากแตกไว้น้ำว้าเนี่ย แม็กหน้าแม็กหลังให้เรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยมาดัดเอาทีหลังเนาะ ส่วนของปากวันนี้เราเฮ็ดส่วนลำตัวของนาคเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เฮ็ดแนวใดใบตองมันสั้นเราก็ต้องเอาตัวต่อมานี่พี่น้อง ต่อตัวนาคมานี่ต่อลงไปแนวนี้เลย เพราะว่าเวลาเราเปียมันสิได้ง่ายเนาะเจ้าค่ะ จะได้เปียง่าย ใบตองเวลาเอามาเปียกับความกว้างประมาณ 1 นิ้วเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ได้เอากว้างหลายเนาะ ตัวกว้างหามาห่อแค่ปากนาคซื่อๆพี่น้องเจ้าค่ะ ก็เปียลงมาเรื่อยๆเลยเจ้าค่ะบัดนี้ อันนี้ค่อนข้างที่สิเปียยาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดฐานนาคพร้อมเลย โอ้ย ว่าไปแล้วบัดนี้ขอโทษ เฮ็ดฐานขันหมากเบ็งพร้อมกันกับตัวนาคในชิ้นเดียวเลยพี่น้องเจ้าค่ะ พอทางข้างมันเกิดออกมานี่ให้เราเจียนออกเด้อเจ้าค่ะ เจียนออก บ่อยากให้คอใหญ่เนาะ เจียนออก เฮาก็เปียลงไปเรื่อยๆบัดนี้ พี่น้องเสียงดังครอบๆอยู่ ใบตองกล้วยน้ำว้าอยากกรอบกันยังวะ มันบ่มีเฮ้ย พี่น้องเห็นอะไรเนาะ อยากเฮ็ดให้เบิ่งบ่มีใบตองแล้ว ก็เลยเอากล้วยน้ำว้าแหละ มันจำเป็นพี่น้องเอ้ย เปียลงมาเรื่อยๆ ความยาวเอาตามที่เราต้องการเลยเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา พอเอาตะปูเข็มเสียบตีนบักเบ็งแล้วเรียบร้อยเนาะ เริ่มหักตัวนาคขึ้นเกี้ยวกันกับบักเบ็งเขาเลยเจ้าค่ะ บัดนี้ หักขึ้นเกี้ยวเลยเด้อเจ้าค่ะ เพราะว่าเขามีลวดอยู่แล้วเนาะ โอ้ย บ่ถนัดแท้ พี่น้องเห็นเบิดบ่เนาะ ต้องอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้ข้าจะให้เห็นเบิดดอกพี่น้องเจ้าขา พี่น้องเจ้าขา ขันหมากเบ็งนาคเกี้ยวเจ้าค่ะ อันนี้ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง อันนี้ยังบ่แล้วเด้อเจ้าค่ะ อันนี้ยังบ่แล้ว เราต้องเปียตะขาบ หรือว่าเปียรัดข้อใส่ตีนของขันหมากเบ็งอีกเทื่อนึงเจ้าค่ะ เพื่อยกระดับให้ขันหมากเบ็งสูงขึ้น และก็ให้ขันหมากเบ็งตั้งอยู่เจ้าค่ะ แน่นอนถ้าเฮาเฮ็ดแนวนี้ขันหมากเบ็งจะน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่ง หรือว่าจะเอียงแน่นอนเจ้าค่ะ ตอนนี้ขันหมากเบ็งก็สิตั้งบ่อยู่เจ้าค่ะ ฉะนั้นเราต้องเปียอันนึงเพื่อเพิ่มความระดับความสูงของขันหมากเบ็งขึ้นไปเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ เนาะ เห็นชัดบ่พี่น้อง เห็นเบิดอยู่บ่ เต็มอยู่บ่ หรือไผสิเฮ็ดเกี้ยวมาในนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เลยนะพี่น้องเจ้าขา เกี้ยวกับยอดขันหมากเบ็งก็ได้เนาะ โอเคเจ้าค่ะ ผู้ข้าขอตัวเปียตะขาบตัวข้างล่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ พอใส่รัดข้อตัวที่สอง ขันหมากเบ็งเฮาก็สิตั้งอยู่ตรงที่ลี่เลยพี่น้องเห็นบ่เจ้าค่ะ ก็สิเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งนาคเกี้ยวเนาะเจ้าค่ะ เห็นบ่พี่น้องเจ้าขา ถ้าเฮาใส่แค่ตีนอันเดียวนะ มันจะตั้งบ่อยู่ มันจะเอียงเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดทั้งตีนทั้งโตนาคพร้อมกันเลยพี่น้องเจ้าขา งามบ่พี่น้อง ติชมเข้ามาได้เด้อเจ้าค่ะ หรือไผบ่อยากตั้งแนวนี้ อยากให้ดูสง่า มีราคา ดูสวยงาม ก็สามารถเอาใส่พานได้เด้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวผู้ข้าสิลองตั้งใส่พานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะ นี่พี่น้องเจ้าขา พอใส่พานเสร็จเรียบร้อยก็จะมีสง่าราศีเนาะ สวยงามพี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ตอนนี้ฝนตกเจ้าค่ะ ใส่พานแล้วดูดี มีสง่าราศีกว่าบ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ก็งาม บ่ใส่ก็งาม สำหรับผู้ใดบ่มีพานกะเอาแค่ขันหมากเบ็งตั้งอย่างเดียวก็สวยงามเนาะพี่น้องเจ้าขา ถ้าปักดอกไม้ใส่แฮงสิงามพี่น้อง อันนี้ผู้ข้าเฮ็ดให้เบิ่งโดยบ่ได้ปักดอกไม้ใส่เด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา เนาะ เป็นแนวใดพี่น้อง ติชมกันเข้ามาได้เด้อเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งนาคเกี้ยวเนาะ ว่าถืกอกถืกใจพี่น้องป้องปายอยู่บ่เนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจ้าขา อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จน พบพ้อกันคลิปหน้า หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า